มีรายงานข่าวมาจากการบินไทยค่ะคุณผู้ชม เปิดเผยนะคะว่าตามที่ได้รับทราบจากกระทรวงสาธารณสุข แปลว่าเขาก็ไม่รู้ เขาก็รับทราบมาจากกระทรวงสาธารณสุขอีกทีหนึ่งเนี่ยนะคะว่า พบผู้ติดเชื้อโควิด 1 คน มีประวัติการเดินทางบนเที่ยวบินของการบินไทยเที่ยวบิน TG 917 เส้นทางลอนดอนกรุงเทพ โดยเดินทางออกจากลอนดอนในวันที่ 16 มีนาคม ถึงกรุงเทพวันที่ 17 มีนาคม การบินไทยเขาก็ดำเนินการนะคะโดย ให้ความร่วมมือส่งมอบข้อมูลของผู้โดยสารกลุ่มเสี่ยง ที่มีที่นั่งในโซนเดียวกับผู้ป่วยในเที่ยวบินดังกล่าวเนี่ยให้กับกระทรวงสาธารณสุขไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เที่ยวบินที่เดินทางจากลอนดอนเนี่ยก็ได้มีการตรวจพบนะคะว่ามีคนติดเชื้อหลายครั้งแล้ว โดยเมื่อวันที่ 14 มีนาคม คือแปลว่าเที่ยวบินลอนดอนเนี่ยค่ะไม่ได้มีแค่รายนั้นอันเดียวนะคะ ก็คือมีกันอยู่เรื่อยๆอ่ะบินไปทีไรเดี๋ยวก็รับคนติดเชื้อกลับมาทุกทีประมาณนั้นนะคะคุณผู้ชม 14 มีนาคม ตรวจพบว่ามีผู้โดยสารติดเชื้อโควิด โดยสารมาจากลอนดอนเช่นกัน โดยในส่วนของเที่ยวบินวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมาก็พบ เบื้องต้นการบินไทยเนี่ยสั่งกักตัวลูกเรือบนไฟล์นี้ทั้งหมดนะคะ เป็นเวลา 14 วัน แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยไปตรวจหาเชื้อด้วย ซึ่งที่ผ่านมาการบินไทยก็มีการทยอยกักตัวลูกเรือต่อเนื่อง หลังจากได้รับแจ้งในภายหลังนะ ว่ามีผู้โดยสารติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งอันนี้น่าเป็นห่วงนะ คือเที่ยวบินนั้นไม่รู้ว่า โดยสารรับผู้ติดเชื้อโควิดมารู้อีกทีนึงเนี่ยก็เมื่อมีรายงานว่าในเที่ยวบินนั้นเที่ยวบินนี้มีการรับคนติดเชื้อโควิดมานะ
อืม
แต่ลูกเรือค่ะ ก็ไปไหนต่อไหนมาแล้วบ้างก็ไม่รู้นึกออกใช่ไหมคะเนี่ยมันคือปัญหาที่เกิดขึ้น
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นค่ะล่าสุด การบินไทยเขาก็เลยได้มีการยกเลิกเที่ยวบินนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ ก็จะมีที่ฮ่องกง ไทเป โตเกียว เส้นนาริตะ และก็ฮาเนดะ โอซาก้า นาโกย่า โซล พนมเปญ เวียงจันทน์ โฮจิมินห์ ฮานอย ย่างกุ้ง สิงคโปร์ จาการ์ตา เดนปาซา คุนหมิง เซี่ยเหมิน เฉิงตู ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ กวางโจว การาจี กาฐมาณฑุ ละฮอ ธากา อิสลามาบัด โคลัมโบ ส่วนเที่ยวบินภายในประเทศก็มียกเลิกด้วยนะคะ มีเชียงใหม่ ภูเก็ต กระบี่ โอนย้ายเที่ยวบินให้สายการบินไทยสมายทำการบินแทนทุกเที่ยวบิน แล้วก็ตั้งแต่วันที่ 27 เป็นต้นไปนะคะ จะยกเลิกบริสเบน ซิดนีย์ เมลเบิร์น เพิร์ธ แล้วก็เขาจะมีเป็นระยะระยะ มียกเลิกในส่วนของวันนี้ แล้วก็มี 27 มีนาคม แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นเริ่ม 1 เมษายน ก็คือจะยกเลิกเที่ยวบินเกือบทั้งหมดในภูมิภาคยุโรป ได้แก่ลอนดอน แฟรงก์เฟิร์ต ปารีส บรัสเซล โคเปนเฮเกน ออสโล มอสโก สต็อกโฮล์ม นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ การบินไทยได้ยกเลิกเที่ยวบินระหว่างประเทศ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีการยกเลิกไปแล้วบางส่วน นี่คือสิ่งที่ทางการบินไทยเขาคิดขึ้นมาเองนะ
อืม
แทนที่รัฐเนี่ยจะมีการประกาศ ยกเลิกหรือว่าปิดประเทศหรืออะไรคิดได้ออกมาก่อนหน้านี้ค่ะ
อืม
แต่พอเขาพบว่าเฮ้ยบินแต่ละทีนี่ก็รับคนติดเชื้อมาแล้วก็ต้องมานั่งกักตัวลูกเรือกันทีหลังเนี่ย
อืม
งั้นอย่ากันนั้นเลย
ปิดไปเลย
เราก็ยกเลิกเที่ยวบินในส่วนที่มีความเสี่ยงไปเลยดีกว่า
อืม
ซึ่งนี่เฉพาะการบินไทยนะคะนี่เราก็ยังไม่รวมนะว่ามีสายการบินอื่นอะไรยังไงอีกด้วยความที่รัฐบาลไม่ได้มีมาตรการในส่วนนี้ออกมา
สายการบินอื่น อื่นๆอีก อืม
อ่ะ